คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำและอาวุธปืนได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายและไม่เหมาะกับคนโลกสวย
Wild Fever.
สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่อง Hunting Alldreams นะครับ วันนี้เรายังอยู่กันที่สวนเจลุนนะครับผมนะฮะ เราก็อาจไปส่องกระรอกเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าพิเศษหน่อยก็คือเรา เปลี่ยน เหยื่อนะครับผมเป็นจำปาดะนะครับ จะลองดูว่ามันจะเข้าดีขนาดไหนนะครับจำปาดะ นะครับผมแล้วก็ วันนี้ก็มีฝนลงมานิดหน่อยนะครับผม นะฮะ เราลองไปดูนะครับผมว่ามันจะมีตัวไหนที่ มากินจำปาดะบ้างนะครับผม นะฮะ ก็ เป็นกระรอกป่าเหมือนเดิมนะครับผมก็สวนเจรุนแกก็ อนุญาตให้เข้ามาอยู่แล้วนะครับผม นะฮะก็ขออนุญาตแกตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมนะฮะแกก็บอกว่า มาได้เลยนะครับผมไม่ได้ขัดข้องอะไรนะครับผม <coughs> ก็ มาสวนแกก็บางทีก็ได้กินทุเรียนบ้างจำปาดะบ้างนะครับผมอิ่มกันเป็นทั่วหน้านะครับ <laughs> นะฮะก็แต่ละคนทีมงานก็ชอบมาสวนแกนะครับผมเพราะว่า ผลไม้เยอะนะครับผมนะฮะมาช่วยแกเอากระรอกออกบ้างแกก็ ให้นู่นให้นี่ให้ทุเรียนบ้างให้จำปาดะบ้างนะครับผมมีกล้วยบ้างมีอะไรบ้างนะ สวนแกเยอะแยะเลยนะครับผมลองกองก็มีนะครับผม นะฮะวันนี้ก็เช่นเคยครับ ไปที่สวนเจรุนกันนะครับผมไปลองดูที่ว่าจะมีกระรอกป่าให้เรา เอาไปทำประกอบอาหารไหม นะครับผมนะฮะ ก็โปรดติดตามชมนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับเราไปสวนเจรุนกันโอเคครับผม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ไปแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปไปไป เรียบร้อย โอเค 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 นี่แหละนี่โอเค
ครับผมก็หมดเวลาแล้วนะครับผมนะฮะฝนก็ตกแล้วนะครับผมต้องเก็บของไปนะครับผมไปอยู่นะครับผม เอาแต่พอดีกินนะครับผมนะฮะถ้าเกิดเรานั่งต่อก็จะออกมาต่อนะครับผมเพราะว่าจุดอาหารมันจะออกมาเรื่อยๆนะครับผมไม่ต้องรอตอนเช้าตอนเย็นนะครับ ก็ นะครับ ก็ประสบความสำเร็จนะครับผมนะฮะใช้จำปาดะนะครับผมก็ยังไงก็สู้กล้วยน้ำว้าไม่ได้นะครับผมนะฮะ ไปครับผมทริปหน้าเราจะไปไหนกันนั้นโปรดติดตามชมนะครับนะฮะ สำหรับทริปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Wild Fever.